ก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยครอบคลุมเป็นสุขภาพหนึ่งเดียวทั้งมีทั้งคนมีทั้งสัตว์มีทั้งสิ่งแวดล้อมเนาะเพราะ ที่มาในวันนี้มีใครที่ยังไม่เคยใช้งานระบบผ่อดีๆบ้างไหมคะ มีน้องใหม่เยอะเลยเราก็ต้องขายของใช่ไหมคะ เราต้องขายของนิดนึงเนาะแม่เหียเนี่ยอยู่กับผ่อดีๆมาน่าจะตั้งแต่ปี57 57 หรือ 58 ไม่แน่ใจที่เริ่มโครงการนะคะก็ 58 เนาะ58 ก็คือผ่อดีๆเนี่ยก็เอางานวิจัยมาทำร่วมกันก่อนตอนแรกเป็นเรื่องของรายงานสุขภาพสัตว์เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็โดนตกเขาเรียกว่าโดนตกเนาะก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยที่ผ่อดีๆเนี่ยให้เงินทำโครงการให้เงิน ค่าตอบแทนอาสา ให้โทรศัพท์ จ่ายค่าโทรศัพท์ให้ตอนนี้นะคะเทศบาลเมืองแม่เหียก็จ่ายเงินคืนให้ผ่อดีๆเดือนปีละ 15,000 เนาะ <laughs> เมื่อกี้มีการแลกเปลี่ยนกันเรื่องว่าเบิกที่ไหนตั้งยังไงเดือนละเท่าไหร่ปีละยังไงอะไรเงี้ยค่ะของแม่เหียก็คือแลกเปลี่ยนกันเนาะว่าของเราเนี่ย ปีละ 15,000 ใช้วิธีการ ทำเป็นจ้างเหมาเหมือนท่านปลัดอธิบายไปเมื่อกี้ค่ะว่าทำเป็นจ้างเหมาบริการนะคะแล้วก็ คลิกระบบไว้รายปีอะแล้วก็เบิกเป็นเดือนก็คือ PODD ก็ส่งใบเรียกเก็บเงินอะรายเดือนมาก็ตกเดือนละประมาณ 1,250 นะคะประมาณนั้น ถ้าไม่มีรูปก็ไม่เป็นไรเนาะเราเล่าให้ฟังเราเล่าให้กันฟังไปเรื่อยๆกันนะคะค่ะก็สำหรับเทศบาลเมืองแม่เหียเนี่ยใช้งานผ่อดีๆกับการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้ายังไงเล่าเริ่มต้นก่อนว่าเทศบาลเมืองแม่เหียมีโครงการอะไรบ้างที่ทำเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าก็จะมีหลักๆนะคะอยู่3โครงการนะคะก็คือโครงการ ศูนย์ปฏิบัติการสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งอันนี้เราตั้งชื่อไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นแผนแล้วก็อยู่ในเทศบัญญัติรายจ่ายประจำปีนะคะ โครงการศูนย์ปฏิบัติการสุขภาพหนึ่งเดียวเนี่ยมาจากไหนก็ได้รับอานิสงส์มาจากทางผ่อดีๆเนี่ยแหละค่ะว่า หลังจากที่วิจัยไปเรื่องของสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์เลิศลักษณ์ก็เอาเรื่องของ เอาเรื่องของสุขภาพหนึ่งเดียวเนี่ยมาขายให้เทศบาลเมืองแม่เหียะนะคะ ส่วนโครงการที่2ก็เป็นโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งทุกอบท.รู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องทำ เพราะว่ามันเป็นเหมือนไฟบังคับอะเนาะ <laughs> ไฟบังคับแล้วเราก็ได้เงินมาจาก เงินอุดหนุนทั่วไปมาดำเนินการนะคะ แล้วก็โครงการที่3ที่เทศบาลเมืองแม่เหียะทำก็คือเรื่องของโครงการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะคะ ศูนย์ปฏิบัติการสุขภาพหนึ่งเดียวเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ตั้งงบประมาณไม่เยอะค่ะ ปีนึงประมาณ ตั้งไว้ที่ 20,000 บาท ใน 20,000 บาทนั้นเราทำอะไรบ้างก็จะมีจัดประชุมของคณะกรรมการ กำหนดว่าปีนี้ปีนึงเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องอะไร ในเรื่องของสุขภาพหนึ่งเดียว ปีที่ผ่านมาเราก็ทำในเรื่องของกิจกรรมเรื่องของพิษสุนัขบ้า เรื่องของโควิด-19 เรื่องของ PM 2.5 ค่ะ ก็จะมีจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพอาสาเหมือนถ้าปีนี้เราจะมุ่งเน้นเรื่องอะไรแล้วก็จัดอบรมให้ความรู้เหมือนฟื้นฟูอาสาในเรื่องนั้นๆของแต่ละปีนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องก็มีการพบปะการประชุมย่อยๆ อาจจะแบบ ช่วงโควิดก็4 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ก็จะถี่หน่อยนึงนะคะ ส่วนเรื่องโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า น่าจะเหมือนกันทุกที่สำรวจข้อมูลแล้วก็ขึ้นทะเบียนนะคะ สำรวจเนี่ยก็ ต้องทำทุกปีเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือยกตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆว่าทะเบียน สัตว์ของเทศบาลเมืองแม่เหียะก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 นะคะ 2,700 นะคะ ก็จะมีการฉีดวัคซีนเนาะ ฉีดวัคซีนก็ของเราก็จะลงเป็นลักษณะว่า ช่วงการรณรงค์คือจะจัด1วัน เหมือนดีเดย์1วัน แล้วก็ออกหน่วยลงทุกชุมชนเลย โดยที่เลือกชุมชนขนาดใหญ่อะค่ะ สมมติวันเสาร์หรือวันอาทิตย์สัก1วัน แต่ว่าลงทุกชุมชน ชุมชนที่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ เพราะว่า แต่ละหน่วยก็ฉีดประมาณแบบ หลักร้อยกว่าตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ สมมุติเช้าอยู่ที่นี่ บ่ายไปที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็หลัก หนึ่งรอบเนี่ยตกประมาณเกือบ 2,000 เหมือนกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะมีชุมชนขนาดย่อยของแม่เหียะมันจะมีหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็กขนาดใหญ่หมู่บ้านแบบชุมชนย่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะจัดช่วงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะเป็น หมู่ชุมชนขนาดเล็กที่มีประมาณ 20-30 ตัวอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมนะคะที่เอามาให้ดูกันนะคะ แล้วก็โครงการสุดท้ายจัดสวัสดิภาพสัตว์ เหมือนโครงการนี้เราเพิ่งตั้งมาประมาณสัก2 หรือ 3 ปีได้นะคะที่บรรจุไว้ในเทศบัญญัติเหมือนกัน แล้วก็กิจกรรมมีอะไรบ้างก็มีการสำรวจแหล่งที่อยู่อาศัย อันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ไม่มีเจ้าของ เป็นหลักนะคะ อย่างของสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนั่นก็คือจะเป็นแบบ รวมทั้งหมด ฉีดวัคซีนก็ทั้งหมด สำรวจก็ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง เวลาที่เราออกไปออกหน่วยฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมีเจ้าของทั้งนั้นแหละ ที่เขาพา หมาพาแมวของเขามาฉีดยา แต่ว่าไอ้ที่มันจรอยู่ตามถนนหนทางเนี่ย ไม่มีใครพามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย มาแยกอีกกิจกรรมหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่มันไม่มีเจ้าของเนี่ย มันอยู่ตามถนนอยู่ตามซอยไม่มีใครพามาเนี่ย เราต้องไปหาเขาแล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นอะไอ้ที่ก่อโรคก่อปัญหา ก่อเหตุรำคาญอะไรเงี้ยค่ะ มันคือกลุ่มนี้เนาะกลุ่มที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราสำรวจปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 64 เนี่ยเรา มีการ คุยกันกับทางคณะสัตวแพทย์มช.ในเรื่องของการทำเรื่องของหมาชุมชนเนาะสำรวจหมาซอยอะไรเงี้ยค่ะ คุยกันไว้เบื้องต้นแล้วก็ลงหน้างานประมาณครั้งหนึ่งแล้วหลังจากโควิดบูม ก็ตอนนี้ก็ยังพักไว้ก่อนอยู่นะคะ อาจจะเดี๋ยวอาจปีหน้าปีถัดไปก็อาจจะได้มาเล่าสู่กันฟังว่าเอ้ยที่ทำร่วมกันอะทำเรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่โครงร่างคร่าวๆที่คุยกันไว้ก็คือว่า ในเรื่องของหมา จรหมาชุมชนเนี่ยค่ะ คือเทศบาลอะมีแนวคิดที่ว่า เอ๊ะแล้วตัวเนี้ยมันทำหมันไปหรือยัง ตัวเนี้ยมันหน้าตาแบบเนี้ย มันชื่ออะไร มันเป็นใคร เราก็เลยคิดว่าอ่ะ จับไปทำหมัน เสร็จแล้วก็จะฝังไมโครชิป อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปี 64 ที่ผ่านมานะคะ ในหมาชุมชนเนี่ย เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยทางมช.ก็บอกว่าทางคณะสัตวแพทย์ก็บอกว่า มันยากนะกับการที่เราฝังไมโครชิปไปแล้ว แล้วเราจะอ่านว่ามันคือใครเนี่ย เราจะต้องเอาเครื่องอ่านเนี่ย ไปใกล้ๆตัวเขาอะเหมือนกับว่าเราต้องจับเขาได้ก่อนเราถึงจะรู้ข้อมูลของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการขายไอเดียกันว่าเราลองใช้วิธีเทคโนโลยีที่แบบว่าถ่ายรูปทุกด้านของเขาเลย แล้วก็เอาไปบันทึกข้อมูล แล้วก็ จะพัฒนาโปรแกรมอะไรที่แบบ ให้ อ๋อ นี่ผู้ร่วมทำงานร่วมกัน <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าเอาสแกนเอาโทรศัพท์หรืออะไรสแกนหน้าเขาแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคือใครเขาคือตัวไหนเขาทำหมันไปหรือยังเขาฉีดยาไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการที่กำลังจะดำเนินการในอนาคตนะคะแต่ว่าที่หลักๆที่เราทำไปแล้วก็คือว่าเรื่องของการทำหมันฉีดวัคซีนแล้วก็ฝังไมโครชิปของสัตว์ที่เป็นจรจัดที่เป็น อยู่ในซอยไม่มีเจ้าของอะไรของเราอยู่นะคะแล้วก็มีการประชุมหารือร่วมกันในเรื่องของ กับผู้นำชุมชนนะคะว่ากรณีที่มีหมาอยู่ในซอยเนี่ยเราจะทำยังไงกับเขาเพราะว่าเทศบาลเนี่ยไม่มีที่อยู่ให้เขา เขา โดน เหมือนเราเอามาจับมาฉีดวัคซีนทำหมันเสร็จปุ๊บแล้วเราเอาไปไหนเราก็ต้องคุยกับชุมชนว่า เราขอกลับไปที่เดิมนะ มันเหมือนแบบ ไม่มีที่เขาไม่มีที่อยู่แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนั้นเนี่ยเขาสร้างปัญหาเยอะๆสร้างปัญหามากๆเนี่ยก็ต้องกลับมาคุยกันว่า อ่ะอยู่ที่เดิมไม่ได้ใช่ไหมคะงั้นเราไปช่วยหาที่อยู่ใหม่หาคนอุปการะ ส่วนใหญ่แมวเนี่ยจะมีคนอุปการะแต่หมาเนี่ยหาคนอุปการะได้ยากมากกว่าแมวเยอะเลย คนรักแมวเยอะกว่าหมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่า เราก็จะมีที่สำรองก็คือที่ธนาคารกิ่งไม้ใบไม้ของเทศบาลเมืองแม่เหียอยู่ตรงทางขึ้นพระธาตุดอยคำอะค่ะ ที่นั่นจะเป็นที่ฝากเลี้ยงของหมาแมวจรจัดที่เรา หาที่ไปให้เขาไม่ได้ เป็นโชคดีอย่างหนึ่งคือตรงนั้นจะมีแม่ค้ามีคิวรถแดงที่สำหรับขึ้นวัดพระธาตุดอยคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีบ้านพักของ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่ธนาคารกิ่งไม้ใบไม้ก็จะเป็นคนช่วย support ในส่วนของการดูแลเขาแต่ว่าเทศบาลก็ช่วยส่วนหนึ่งในการซื้ออาหารให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแล พาไปรักษาถ้าเกิดไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเก็บได้ว่าหมา ที่อยู่ในซอยของเราอ่ะมีที่ไหนบ้างนะคะก็ทำหมันให้ไปหมดแล้ว ของเราจะไม่มีสัตวแพทย์ประจำของเทศบาลนะคะก่อนหน้านี้2 ปีก่อนถัดไปเนี่ยค่ะเรา ได้รับความอนุเคราะห์จากทางคณะสัตวแพทย์มช.ในเรื่องของการทำโครงการร่วมกันในการทำหมันแต่ว่า2 ปี 63 กับปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ย โครงการมันสิ้นสุดไปแล้วเนาะเทศบาลเมืองแม่เหียรับผิดชอบโดยการที่คือข้อยุ่งยากของหมาซอยหมาจรจัดเนี่ยค่ะในการที่จะทำหมันเนี่ยคือเวลาที่เราจับเขาได้หรือเวลาที่เขาก่อปัญหาเนี่ยมันมาไม่เป็นเวลา มันไม่ได้คิดว่าแบบโอ๊ยเราติดต่อปศุสัตว์อำเภอว่าเราจะจับทำหมันวันนี้แต่เราจับไม่ได้ หรือ วันมันเลยวันที่เราทำหมันร่วมกันไปแล้วแล้วมันเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็ใช้วิธีการ ใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> จ้างเหมาบริการ <laughs> คลินิกข้างนอกอะค่ะคลินิกเอกชนในการทำหมันมันก็เลยจะตัดปัญหาในเรื่องของว่า มันจะออกลูกออกหลานต่อไปถ้าเกิดว่ามีชุมชนแจ้งเรามาแล้วเรารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วเราจับได้เราก็จะไปจัดการให้มันเสร็จสิ้นนะตัดขั้นตอนกระบวนการว่ามัน จะออกลูกออกหลานต่อไปได้ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมที่เอามาให้ดูว่าคือมันเขามาไม่เป็นเวลาจริงๆเขาอยากมาวันไหนเขาก็มา ก็เจ้าหน้าที่เราก็จะส่งไปจัดการตามวันที่เขามีกันปัญหาที่เขาเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเรารักษาที่ไหน ช้อยแรกของเราคือ Care for Dog เพราะว่าจะช่วยทุ่นค่าใช้จ่ายเรื่องงบประมาณเราไปได้เยอะเพราะว่าเขา support เราในเรื่องของทำหมันก็ฟรีเนาะรักษาพยาบาลก็ฟรีอาจจะมีการจ่ายบริจาคสมทบนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะถ้าคิวไม่ได้จริงๆก็ไปที่คลินิกเอกชนค่ะ พอดีๆกับการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าของเทศบาลเมืองแม่เหียะทำอะไรด้วยกันบ้างอันนี้เป็นหน้าตาของรายงานเอามาให้ดูเฉยๆนะคะรายงานที่เราใช้บริการพอดีๆก็จะมีพีคขึ้นมานี่ก็คือรายเดียวมันก็พีคขึ้นแล้วเนาะสัตว์กัดเนี่ย อันนี้ก็เป็นทะเบียน ก็จะพีคตามช่วงที่เราสำรวจนะคะก็จะพีคขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นเชิงที่เป็นไฟล์ที่เราสามารถที่จะโหลด Excel ออกมาใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทะเบียน จรจัดก็จะโหลดออกมาใช้งานได้เหมือนกัน เล่าก่อนว่า จริงๆฟีเจอร์ที่เป็นสำรวจสัตว์เนี่ยเราคุยกันตอนจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ท้องถิ่นเริ่มที่จะต้องรายงานข้อมูลหมาแมวเนี่ยเข้าไปใน thairabies.net แล้วก็ถัดมาก็เป็น Rabies One Data ซึ่งมันเป็นปัญหากับเรามากอย่าง 3,000 ตัวเนี่ย ให้มา คีย์ข้อมูลใหม่ทุกๆปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่สาหัสพอสมควรจำได้ว่าตอนนั้นไปประชุมอะไรของพอดีๆที่โรงแรมแถวๆสาทรนะคะอาจารย์เราก็คุยกันว่าเอ๊ะเราจะช่วยอปท.ยังไงในการที่จะทำให้ทำงานง่ายขึ้น ทางนักพัฒนาโปรแกรมของพอดีๆก็บอกว่า เขาจะทำโปรแกรมนี้ให้แล้วก็มาให้เราลองใช้ค่ะถามว่าลองใช้ปีแรก ไม่เป็นท่าเลย ไม่เป็นท่าไม่ใช่โปรแกรมเขาไม่ดีนะคะ คือเราเนี่ยใช้ไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าอาสาสมัครปศุสัตว์เราอ่ะไม่ได้ไฮเทคโนโลยีขนาดนั้นที่จะแบบเดินไปบ้านนี้แล้วก็พิมพ์ข้อมูลตรงในโทรศัพท์ แล้วก็แบบได้ข้อมูลเข้ามาครบอ่ะ บางบ้านมีเป็น10 10ตัวเงี้ย ไม่ได้ ปีแรกล้มเลยคือแบบแม่เหียไม่ได้อะไรเลยลงไปในข้อมูลเลยได้สักตัว2ตัวได้มั้ง <laughs> หลังจากนั้นปีถัดมาเอาใหม่ เราให้คนสำรวจเนี่ยคือเขาก็ถือทะเบียนเป็นกระดาษเนี่ยค่ะไปตามกล่องข้อความที่เราจะให้เขากรอกเนี่ยก็กรอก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 ไป เสร็จปุ๊บเราก็เอากลับมาแล้วเราก็ค่อยมาเฟ้นเอาคนที่เป็นอาสาสมัครที่ไฮเทคโนโลยีหน่อย มานั่งโต๊ะทำสักประมาณ1สัปดาห์ได้มาประมาณ 3,000 ตัวเนี่ยตั้งปี 63 นะคะ ก็มาลงข้อมูล เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะคะมันจะง่ายขึ้นมากแล้ว เพราะว่า พอมันลงเป็นข้อมูลปุ๊บปีถัดไปคือมีเพิ่มมามันไม่ถึงเป็นพันเหมือนอย่างปีที่ผ่านมาหรอก มีเพิ่มไปเท่าไหร่สัก100-200ก็คีย์เพิ่มเข้าไปจะง่ายละตอนเนี้ย หรือตายไปเท่าไหร่ก็ตัดออก เสร็จแล้วข้อมูลที่มันอยู่ในนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะดึงเป็นไฟล์ Excel ออกมา แล้วมันคือความน่ารักของมันคือมันอัปเดตอายุให้เราด้วย ใช่ค่ะ มันอัปเดตอายุให้เราด้วย มันน่ารักตรงนี้แหละ <laughs> มันอัปเดตอายุให้เรา เราก็ดึงข้อมูลออกมา แล้วเราจะไป ตัดช่องไหนออก หรือเพิ่มช่องไหนเข้าในไฟล์ Excel ที่เราดึงออกมาใช้งานเนี่ย มันก็ สบายแล้วตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็สบายแล้ว เพราะว่าเรามีไฟล์ที่เป็นแบบนี้ที่เรานำออกมาใช้เป็นข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้แล้วตอนนี้นะคะ ก็นี่คือ <laughs> อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราทำในเรื่องของการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชันผ่อดีดี ก็เล่าให้ฟังว่าคือจริงๆก็แม่เหียก็มีการใช้ในหลายๆฟีเจอร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าในส่วนที่เราใช้กับพิษสุนัขบ้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะเจ้า ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนได้ลองคีย์ข้อมูลบ้างหรือยังคะ ใครที่ใช้บ้าง คือเงียบเนี่ยคือจะอู้อย่างก็อู้ไปเตอร์อย่ามายุ่งกับฉันเนี่ยกะ <laughs> หรือว่ายังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะท่านปลัดคะ ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็เอาไปลองดูนะคะ มันจะยากมากตอนแรกที่ดำก็คิดว่าแบบทำยังไงวะไปบอกให้ ทีมงานเขาพัฒนาแล้ว แล้วแบบไม่ใช้ของเขานี่ก็เอ็นดูคนพัฒนาเนาะ เอ็นดูคนพัฒนาระบบอะเนาะ ก็เลยหาวิธีว่าอะ ไปสำรวจเนี่ยคนแก่ก็จดมาเถอะเดี๋ยวมานั่งโต๊ะกลมอีกทีคนที่เป็นคนหนุ่มหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขามาลงข้อมูลให้ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาละตอนนี้เพราะว่าข้อมูลที่กลับมาก็คือ ขีดออกลบข้อมูลออกในตัวที่เสียชีวิตไปแล้วหรือย้ายที่อยู่หรืออะไรก็ว่าไปเพิ่มมานิดหน่อยไม่เยอะค่ะก็จะง่ายขึ้นมากเลยนะคะอันนี้เชิญชวนเหมือนขายของมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> มีใครที่จะแลกเปลี่ยนอย่างอื่นร่วมกันไหมคะ
นี่ดึงระหว่างไทยเรบีวัคซีนเข้ามาร่วมกันได้ไหม
เราสามารถโหลดข้อมูลนี้ออกไปได้ค่ะแล้วก็ ปีที่แล้วเนาะเอาไปลงในไทยเรบีคือไทยเรบีเนี่ยก็มีความแบบไม่เสถียรนิดนึงบางปีก็เอาข้อมูลส่วนนี้บางปีก็ตัดอันนี้ออกบางปีก็เพิ่มนี้เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมาสลับช่องนิดนึงอันนี้คือจริงๆเลยนะที่ใช้จริงเลยนะคะก็คือเราต้องมาสลับช่องของ Excel นิดนึงให้มันตรงกับไฟล์ที่ เรบีกำหนดไว้ใช่ค่ะแล้วมันก็โหลดเข้าไปได้เลยค่ะ น่าจะขายได้แล้วนะคะอาจารย์ <laughs> มีคำถามหรือว่าแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้มีที่ไหนที่แบบว่าใช้แล้วก็มีการแบบชำระค่าบริการให้ทาง PODD บ้างไหมคะ <laughs> เจ้าแรกและเจ้าเดิมที่เรารู้จักกันดีนะคะช่วยกันขายของนะคะตอนนี้ ค่ะก็ของแม่เหียเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะคือจริงๆแล้วอะค่ะแม่เหียเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะทีมคณะผู้บริหารเขามีการพัฒนาระบบ ดิจิตอลของเทศบาลมีใครเคยไปดูงานแม่เหียไหมคะ จะมีความแบบผู้บริหารจะมีความแบบ ไอทีเยอะมาก แต่ว่าถามว่า โปรแกรมของผ่อดีดีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากแม่เหียได้เพราะว่า มันคงคุณภาพอยู่แล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะคะคือของแม่เหียเนี่ยเขาจะมี ถ้าระบบของเทศบาลอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการใช้ LTAC โปรแกรม LTAC แล้วก็เอามาใช้ในการบันทึกข้อมูลหรือว่าเอามาปรับใช้เรื่องหน่วยงานย่อยๆย่อยๆอีกเยอะมากในของโครงสร้างของเทศบาลนะคะแต่ว่าในส่วนของงานสาธารณสุข หลักๆแล้วเราจะใช้โปรแกรมของ PODD ในการที่จะเฝ้าระวังในการควบคุมโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังคงเหนียวแน่นกับ PODD มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะคะว่า มันใช้งานได้จริงแล้วมันก็เกิดประโยชน์นะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ ฟีเจอร์ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้เลยอย่างเช่น เรื่องของไฟป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ปัญหาเรื่องนี้มันอาจ จะน้อยสำหรับพื้นที่ของแม่เหียะเมื่อเทียบกับทางแม่ทาหรือเทียบกับทาง ที่มีพื้นที่ป่าเยอะๆนะคะก็ถือว่าเราเลือกใช้เนาะอันไหนที่เราสามารถใช้ได้เราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะอันไหนบางอันที่เรา มีความจำเป็นน้อยเราก็ค่อยพัฒนาทีหลังเพราะว่ามันมีหลายตัวเลือกให้เลือกมากนับลูกน้ำยุงลายที่ใช้บ้างนะคะนับลูกน้ำยุงลายแล้วก็ มันจะน่ารักตรงเวลาที่งานควบคุมโรคที่เรา ไปพ่นยายุงอะค่ะมันจะกำหนดรัศมีให้เราด้วย มันเหมือนสมัยก่อนที่แบบเราออกไปควบคุมโรคแล้วเขาบอกว่า รัศมี100เมตร50เมตรหรือ150เมตรมันอยู่ตรงไหนล่ะมันคือตรงไหนใช่ไหมคะมันคือตรงไหน ตรงนี้คือผ่อดีดีกำหนดให้เราเรียบร้อยแล้วว่าไอ้รัศมีที่เราต้องไปควบคุมอ่ะมันคือตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ให้เข้าไปศึกษานะคะว่าในฟีเจอร์ของผ่อดีดีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เราอยากได้อันไหนนะคะเราก็หยิบยกไปใช้ได้นะคะค่ะถ้าเกิด ที่ประชุมไม่มี ข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีขอบคุณมากค่ะ